หนาวแต๊หนาวว่า มันหนาวบ่เหมือนตะวาเนาะ หนาวใบ้หนาวง่าวนะครับ ขอจ่มกำเต๊อะนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะครับผม เจียงฮายนี่ประมาณ 10 องศานะครับ วันนี้ก็ EP แรกนะครับของปี๋ 2568 เนาะ ก็จะพาทุกท่านนะครับ มาเยียะมาแป๋งนะครับ เมนูเด็ดนะครับ ก็คือเมนูคั่วหนูนั่นเองนะครับ วันนี้เฮาก็โจคดีโจคหมานนะครับ ได้หนูมาสองตั๋วเนาะนะครับ อันนี้ก็ไปไต้มา ไปใส่ไซมานะครับ ก่อนอื่นเลยนั่นนะ เฮามาดูพริกแกงของเฮาก่อนเลยนะครับ ก็จะมีหอมแดงนะครับ กระเทียม ขมิ้น พริกแห้ง แล้วก็ข่านั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีผักมีไม้อย่างอื่นตวยนะครับ อย่างใบมะกิ้วนะครับ หอมป้อมเปอร์นะครับ ต้นหอมเนาะ แล้วก็จะมีตะไคร้นะครับ อันนี้เฮาจะเอามาซอยใส่ตวยนะครับ จะไคร้เนาะ นะครับ ในส่วนของผักไม้ตี้เฮาไว้อ่อยดับกลิ่นคาวก็จะมีกะเพรานะครับ ยี่หร่านะครับ หรือว่าใบจันทน์บ้านเฮานั่นนะนะครับผม ก็จะมีใบโกสนมาตวยเน่อนะครับ เอาละครับ เพื่อบ่หื้อเป๋นก๋านเสียเวลา เฮาไปดูวิธีก๋านทำกั๋นเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เฮาก็อุ่นเครื่องเหียหน้อยนึ่งนะครับ อากาศมันหนาวเนาะ เฮาก็เอาพริกแกงของเฮานะครับ มาตำตำตำหื้อเข้ากั๋นนะครับ ออกแฮงเหียหน้อยนะครับ อากาศหนาวแต๊ๆ นะครับ เจียงฮายนะครับ อันนี้เฮาก็จะใส่กะปิลงไปเหียหน้อยนึ่งนะครับ เพื่อหื้อมันมีกลิ่นหอม แล้วก็มีความนัวนะครับของพริกแกงนะครับ หลังจากนั้นเนาะ เฮาก็เอาหม้อขางนะครับ มาตั้งนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันหมูลงไปเหียหน้อยนึ่งนะครับ แล้วก็เอาพริกแกงของเฮาลงไปได้เลยนะครับ เฮาก็คั่วๆๆ นะครับ หื้อมีกลิ่นหอมนะครับ เฮาก็คั่วไปเรื่อยๆ นะครับ จ๋นเฮาเริ่มแก้นละ แก้นพริกแกงนะครับ ก็ใส่จิ๊นหนูลงไปเลยนะครับ แล้วก็เติมน้ำล้างครกไปเหียหน้อยนึ่งนะครับผม ตรงนี้ขาดบ่ได้เลยเน่อนะครับ ทีเด็ดนะครับ เมนูนี้นะ น้ำล้างครกนะ บ้านใดบ่เยียะนี่ตึงว่าบ่ครบสูตรเน่อนะครับผม ตรงนี้ผมก็ใส่ใบมะกิ้วนะครับ แล้วก็ข่าลงไปเนาะ แล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยด้วยผงปรุงรสนะครับผม เพราะว่าพริกแกงของเฮาเนี่ยมันเข้มข้นดีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะใส่ผงขมิ้นนะครับผมลงไปนะครับ เพื่อดับกลิ่นคาวแหมขั้นนึ่งนะครับ เพราะว่าพวกสัตว์ตี้อยู่ก๋างต้งก๋างนานี่ ถ้าเฮาเครื่องบ่เถิงนี่มันคาวนะครับผม บ่ากองจิ๊นหนูของเฮานะครับ มันเริ่มจะสุกดีแล้วนะ เฮาก็จะใส่ผักลงไปนะครับ ก็จะเป๋นกะเพรานะครับ ใบโกสนนะครับ หรือถ้าบ้านใผมียี่หร่าเนี่ยก็สามารถใส่ไปตวยได้เลยเน่อนะครับ วันนี้แถวบ้านผมเนี่ยมันบ่มีนะครับ ก็เลยใส่แค่นี้ก็ปอนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เฮาก็จะอ่อมมันไปเหียสักหน้อยนึ่งนะครับ หื้อจิ๊นหนูมันเนี่ยเปื่อยๆ นะ หื้อผักมันเปื่อยนะครับผม บอกได้กำเดียวว่าต๋อนนี้คือว่ากลิ่นหอมขนาดเลยครับปี้น้องนะครับ สำหรับท่านใดนะครับตี้ชื่นชอบเนาะ ก็สามารถทำต๋ามได้เลยนะครับผม แต่ขออย่างเดียวเน่อ หื้อเป๋นหนูนานะครับ ห้ามไปเอาหนูต่อมากิ๋นเน่อ สกปรกนะครับผม เอาละครับ ปิดท้ายด้วยก๋านใส่ผักป้อมเปอร์นะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเนาะ อันนี้ใส่ผักนักๆ นะครับ เพราะว่าจิ๊นหนูมีน้อยนะครับผม บ่ใจ้หยังแหละครับ จิ๊นหนูมีน้อยนะครับผม เอาละครับ ก็เสร็จเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเมนูคั่วหนูแบบบ้านๆ ของเฮาวันนี้นะครับ ต้อนฮับปี๋ใหม่เนาะ 2568 นะครับ สำหรับท่านใดนะครับตี้ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์ตวยเน่อนะครับผม หรือว่าถ้าอยากใค่หื้อเยียะเมนูหยังนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกั๋นได้เลยนะครับ ก็จะจัดหื้อต๋ามคำขอนะครับ ตี้ปอจะเยียะได้นะครับผม นี่ครับ สีสันน่ากิ๋นขนาดเลยนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ ใผมีใจ๋ก็ตวยมาเน่อ เจียงของ จังหวัดเจียงฮายนะครับ